จิตวิทยาเปิดโปงความจริง ทำยังไงให้รู้ว่าเขากำลังโกหก อี พี หนึ่ง พลังของความนิ่ง อย่าบอกว่าเรารู้ว่าเขาโกหกให้ปล่อยให้เขาพูด แล้วฟังเงียบๆ คนโกหกจะยิ่งกดดันตัวเอง เพราะความนิ่ง คือเครื่องจับเท็จที่น่ากลัวที่สุด อี พี สอง จับโกหกด้วยคำพูด คนโกหกมักพูดเยอะกว่าปกติชอบย้ำคำว่า เชื่อฉันสิ พูดจริงนะที่สำคัญ พวกเขาหลีกเลี่ยงคำว่า ฉัน เพื่อไม่ต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเอง อี พี สาม ภาษากายที่ไม่เคยโกหก ถ้าคำพูดกับภาษากายไม่ตรงกัน ให้เชื่อภาษากาย เลียปากบ่อยๆ หลบตาขยับตัวมากเกินไปคือสัญญาณโกหก อี พี สี่ ตั้งคำถามย้อนศร คำถามดีๆจะดึงความจริงออกมาเอง เช่น ถ้าย้อนกลับไปคุณยังจะเลือกทำแบบนั้นอีกไหม คำถามแบบนี้จะทำให้เขาหลุดความจริงได้ง่ายกว่า อี พี ห้า ทำให้เงียบแล้วสั่นหลังจากถามจบ เงียบไว้สักสามวิอย่าช่วยเขาคิดอย่าพูดแทนเขา คนโกหกจะรีบตอบแต่สายตาอาจมองไปทางอื่น หรือคิดคำพูดใหม่ อี พี หก จ้องตาแล้วถามซ้ำ คนที่พูดจริงจะสบตาแน่นิ่ง แต่คนโกหกจะหลบตาหรือสบตาแบบไม่มั่นคง ยิ่งถามซ้ำคำเดิม เขาจะเริ่มตอบไม่ตรงกัน อี พี เจ็ด จำรายละเอียด ให้เขาเล่าเหตุการณ์แล้วฟังดีๆว่าอะไรไม่สมเหตุสมผล รายละเอียดปลอมมักเปลี่ยนทุกครั้งที่เล่าใหม่ อี พี แปด เปลี่ยนเรื่องแล้ววกกลับ ให้เขาเล่าแล้วเปลี่ยนเรื่องไปเลย หลังจากนั้น ห้า นาที ให้ย้อนกลับมาถามใหม่ถ้าโกหก คำตอบจะเปลี่ยนแน่นอน อี พี เก้า ใช้คำถามที่มีคำตอบอยู่แล้ว ถามเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วว่าจริงหรือเท็จ เพื่อดูว่าเขาจะโกหกเราไหม นี่คือเทคนิคที่ตำรวจสอบสวนใช้จริง อี พี สิบ สังเกตน้ำเสียงและอารมณ์ น้ำเสียงที่เปลี่ยนไปทันทีหลังจากถูกถามเรื่องสำคัญคือสัญญาณว่าเขาไม่มั่นใจกับคำพูดตัวเอง คนพูดจริงจะนิ่งคนโกหกมักแสดงอารมณ์เกินจริง